แนะนำตัวกับพี่เขาสักหน่อย
ครับ ครับสวัสดีครับเงินนะครับอนุภาพเหลืองสดใสครับผม
ครับ สวัสดีครับ โอมเจนิพัฒน์โลหะการลบครับผม
ครับผมก็
เป็นไงบ้างกับการที่ได้มาร่วมงานกับซีรีส์รักไม่รู้ภาษา
ครับก็รู้สึกดีใจครับที่ได้กลับมา แสดงซีรีส์วายอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้เจอ น้องๆในกองแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนคือน่ารักมากๆแล้วก็ อยากจะบอกว่าออฟโรดกับต้าอู่คือน่ารักมากน่ารักแบบเอ็นคือเป็นคนที่ nice มากๆแล้วก็โดยเฉพาะน้องโอมนี่คือ นี่ก็เหมือนน้องผมคนหนึ่งเลยอะครับ
อย่าง part เรามันเป็นยังไงคะแบบความแซ่บหรืออะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเหมือนเสียบพื้นที่หนู
ครับ
เออมันเป็นยังไงบ้าง
ยังไงดีครับน้องโอม
อืมเล็กพริกขี้หนูครับ
เออมันยังไงมันเผ็ดแค่ไหนมันแบบ ปากเบือเลย
อุ้ย
มัน
อุ้ย
คือมันเป็น feel เหมือนกับว่า ออกมานิดนึงแต่มันจะมีความเข้มข้นสูงมาก อันนี้ก็อยากจะให้ไปติดตามกันในซีรีส์อีกทีนะครับ
ปากเบิร์นหรือเปล่าไม่รู้ต้องไปรอดูครับ
เฮ้ย
เอ๊ะ
ครับนั่นแหละ
ก็มาเจอกันครั้งแรกด้วยใช่ไหม
ครับ
ใช่
อย่างพี่เงินเองก็คือเคยผ่านซีรีส์มาแล้ว
ใช่
ก็ไม่ยากสำหรับการมาทำงานซีรีส์เรื่องนี้
เอาจริงๆการกลับมาเล่นซีรีส์รอบเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเรียกว่าอะไรอ่ะมันต้อง ขูดสนิมนิดนึงอ่ะเพราะว่าเราไม่ได้เล่นซีรีส์มานานมากเราเล่นแต่ละคร ซึ่งเวลาวิธีการเล่นละครกับซีรีส์มันค่อนข้างที่จะแบบแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย ทีนี้พอมาเล่นตอนแรกๆก็ต้องปรับตัว แต่พอเริ่มไปเล่นไปเรื่อยๆมันโอเคครับมันก็เล่นได้
แนะนำอะไร
happy อะไรนะครับ
ได้แนะนำอะไร
กับน้องโอมใช่ไหม
แนะนำแนะนำเยอะเลยครับ
ก็ เออลอง
คือ
ดัน
ด้วยความที่ว่าผมเข้าคู่กับพี่เงินแล้วแบบแล้วความด้วยขอโทษครับด้วยความที่ผมใหม่ด้วยแล้วแบบก็ถามเขาเยอะคุยกับเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยว่า ทำแบบนี้ดีไหมเล่นแบบนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือคุยกับเขาตลอดเลยเวลาเข้าบทอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นบทที่แบบเป็นบทรวมอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไปปรึกษาเขาว่าแบบควรจะเล่นแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ยก็คือคุยกันตลอดเลยครับ
ใช่
แสดงว่าการเข้าคู่กันก็ไม่ยากเพราะดูเคมีแล้ว เลิศเลย
ก็พอคุยกันเข้าใจแล้วอ่ะมันก็เล่นออกมาได้ค่อนข้างที่จะเป็นไปตามที่เราคุยกัน มันก็จะง่ายขึ้นแต่ช่วงแรกๆอาจจะมีการจูนอินกันนิดนึงว่าเฮ้ยเราอาจจะเล่นไปในแนวทางนี้นะตัวละครถ้าเกิดว่ามันทำอย่างนี้แล้วอีกตัวหนึ่งทำอย่างนี้มันอาจจะแบบออกมาน่ารักนะอะไรอย่างนี้ก็ปรึกษากันก่อน
อย่างความยากของเรื่องเนี้ยของเรื่อง
ความยาก
ความยากของเราครับ สำหรับผมเหรอ ก็ ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีความยากยังไม่มีแต่ไม่รู้น้องโอมมีไหมมีไหมความยาก
ผมว่าความยากคือตัวเองถ้าสำหรับเรื่องนี้เพราะว่าผมเป็นคนคิดเยอะแล้วก็เป็นคน
อืม
เขาเรียกอะไรอ่ะคิดมากแล้วบางทีมันออกทางสีหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องพยายามวางลงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะด้วยความที่มันใหม่ด้วยแล้วแบบเป็นเรื่องแรก
อืม ครับ
ก็ กดดันระดับหนึ่งเหมือนกันครับ
แล้วพี่เขาช่วยทำไงให้เรารู้สึกหายกดดันไหมคะ
โอ้โหทุกวิถีทางเลยอ่ะคือช่วยเยอะมากเพราะว่าแบบคือพี่ยันจะเป็นคนแรกๆเลยที่เห็นผมนอยเวลาแบบผมรู้สึกอะไรอย่างหนึ่งแล้วแบบเขาก็เป็น support เป็นพี่ที่ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือจริงจริงๆรู้สึกขอบคุณพี่ยันตลอดแบบตอนปิดกล้องก็บอกเขาว่าเออขอบคุณมากๆนะที่แบบช่วยเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ลองนะ
ยังวันนี้ไม่
เอาแล้วเดี๋ยว
ไม่
ร้องวันนี้
เห็นการ
ลองนะ
ไม่ร้องวันนี้ไม่ร้อง
ตบไหล่เขาอยากตบไหล่นะตบไหล่แล้ว
อย่าตบไหล่อย่าตบไหล่อย่าตบไหล่
ไม่จริงๆแล้วคือน้องโอมเป็นคนที่ sensitive มาก ไม่ว่าจะทำออกมาดีหรือว่าไม่ดี
ทำมาแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่ร้องไม่ร้อง
ยัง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 
คือเขาจะเป็นคนที่แบบร้องไห้ง่ายมากใช่ผมก็คอยแบบ ปลอบเขาคอยให้
แล้วมีอะไรอยู่ในความรู้สึกข้างในไหมที่อยากจะบอกเพราะว่า วันนี้เรามันมีอะไรที่อยากมันมีอะไรข้างในที่อยากจะ บอกได้นะหรือว่าบอกแฟนคลับก็ได้
เฮ้ย
บอกไปบอกไป
พูดเราจะร้องแล้วนะ
บอกไปบอกไปบอกไป
ก็รู้สึกขอบคุณวันนี้ได้เจอแฟนคลับแล้วก็แบบได้เจอแฟนคลับที่ตามเรามาแบบก่อนจะเข้าโปรเจกต์นี้ที่แบบคือผมมาหายไปแล้วแบบก็ไม่คิดว่าเขาจะกลับมาตามอะไรก็รู้สึกวันนี้ขอบคุณมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนกับพี่ยันก็จริงๆก็บอกขอบคุณกันตลอดบอกขอบคุณกันตั้งแต่ตอนปิดกล้องตั้งแต่อยู่ในกองแบบรู้สึกขอบคุณเขาตลอดอยู่แล้วว่าแบบที่เขาช่วยมา
ใน part ของความฟินเมื่อคู่เรา
part ของความฟินเหรอฮะ
เวลาจะหรือต้องเล่นคู่กันมีเขินมีอะไรกันบ้างไหมคะ
โอ้
ต้องบอกว่าได้แอบดู EP 1วันนิดนึงที่แบบไม่ใช่ final อ่ะผมนั่งผมยืนผมอยู่อย่างเงี้ย
เออมันเขิน
เขินนะคือต่อให้ผมเคยเล่นวายมาแล้วก็ตามอะแต่พอมาเล่นอีกครั้งหนึ่งอ่ะกับคนที่แบบไม่
เขินเขิน
อาจจะเรียกว่าหน้าใหม่ ผมก็เลยรู้สึกว่าการที่เล่นบทอะไรที่มันน่ารักน่ารักอ่ะมันมีความแบบเขินโดยอัตโนมัติอ่ะคือมองหน้าก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันเขินอ่ะคือผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันเขินไหมเขินไหมเราเขินไหม
เขินเขิน
แล้วฉากกุ๊กกิ๊กมีไหมคะ
อะไรนะ
ฉากกุ๊กกิ๊กใน part
กุ๊กกิ๊ก
มี
มี
ครับมีให้ชมแน่นอน
เยอะ มีเยอะครับ
คนดู
ก็เล็กพริกขี้หนูอย่างที่บอก
เออ
คนดูต้องกรี๊ดนะคนดู
มานิด
อะไรนะ
ต้องจิกหมอนนะต้องกรี๊ดนะ
เตรียมไว้ก็ดีครับ
เออสู้ เอองั้นอ่ะฝากถึงแฟนๆหน่อยว่าทำไมต้องแบบติดตามได้ซีรีส์เรื่องนี้
เอาไหม ครับ ก็อยากจะฝากซีรีส์รักไม่รู้ภาษาด้วยนะครับทางช่องวัน 31 นะครับ ก็ฉายทุกวันเสาร์เวลา 3:15 ครับผมก็สามารถดูสดได้ที่ช่องวัน 31 แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่
True ID ครับ
ครับผมฝากด้วยครับ